โอ้ยมันแดดพี่เอาเข้าไปอุ้มรถ
เฮ้ยมันกินแล้วเฮ้ยเอ้ย
ลำบากตอนน้ำเขาอีก
จะแม่นซ่าเส กินอยู่ใช้ก็บ่กินเครือหมกบวบสิตายหมดแล้ว
เป็นยังไม่เลี้ยงเลย
เฮ้ยนอนนี่ละเฮ้ยมาแรงนั่น
เนาะ
เออ
ก็ว่าอยู่เหมาะกับการนัดผู้บ่าวมา
แม่นแม่นแม่น
เอามาเฮ้ยอันนั้นแล้วสั่งใส่
สวัสดีท่านผู้ชมสบายดียามแลงพี่น้องฮอนฮอน
มาขึ้นมา
กินอยู่ใช้กับบักคักมาพี่
ไปใส่
เอาของขึ้นมาได้
ไปใส่
กินน้ำไปไปไปเลยนั่นไปเลยน้ำต่อ
ได้จักหัวเลยยายลุน น้ำมันยังไหลอยู่นี่นะ
แม่มีกระถางอยู่บ่
นี่
ยืมแน่
บ่ได้
มันลกแนวใดนี่นะ
ยืมแน่แป๊บนึง
โอ้ยบ่ได้ยากบาทนี่นะ
บ่ได้ยากบ่
เดี๋ยวปิดใช้น้ำเบากี้ค่ะทำ
หมูขุดว่าน่ะมันขุดบ่ได้เนาะ
ถ้ามันอันปีดบักถั่วดินนี่ใส่ตะกร้านี่
ทำเอาทางปลาดุนมาให้อีแม่แน่
เอา
สบายดีพี่น้องมาเด้อ ยายรุ่นล้มมาขุดดินเลยเด้อจ้า
มามาครับพ่อน่ะได้เก็บ
ผู้ใดอยากซื้อก็พี่น้องขายก็ขายแลกก็แลกผู้ใดอยากซื้อก็มา
รุ่นใช่มีบ่ เอาทางมาพี่
ตอนแรกแล้วมันดินแข็งยายรุ่นขุดบ่ได้เพิ่นเลยปล่อยน้ำเข้าแล้วเพิ่นสิลกเอาคือลกกาเพิ่นว่ามันลกง่ายไปนะติ
หืม มากระซามมาทำ
มาเด้อมาเด้
ยายรุ่น
อืม
อ
จุกเอาบ่
บ่ดึงมามันปวดแล้วบ่ได้น้ำท่วมนะเออดึง
โอ้ยกินบ่เบิดดอกขวดจุนพูนอยู่ป้ามามา
บ่จุกก็ได้
ขอญาตหมากมันขาด
บ่ขาดนะ โลกมาเลยนี่
มอนบ่กินบ่พี่น้องมาเด้อ
ไม่ใช่
อ่าหายแม่มอน
สรุปมันแก่บ่ยายรุ่น
เออล้างพร้อมโลดสบายมาก
เอาคือเตก้านะบ่
เอาคือเห็นมาในนี่นี่นะ
เออมันมีน้ำนะ
เออ
ไปล้างมันหลอนนะ
โลก้า
เอา
เอาบ่แม่นลงมาสู่ดิน
โอ้ยแล้วก็ไปลากอีกรอบ
บ่ฮัม หมากได้แมงยาวเด้อลูก
มันลงมาลกพญายซาก
ยังได้หมา
หมากนี่นี่อันตรงป้องนี่บ่เอานี่บ่มีบ่ บ่มี
อันนี้ได้เอายุ
ค่อยๆลกลกแห้งยันหมากมันขาด
เออค่อยดึงเยินเยินเยินมาปูอ่ะนั่นแหละ
อุ้ยมันเป็นหัวเด้อ นี่อุ้ยเตะพร้อมบ่
โอ้ใครกูปลูกยามพ้นเด้อ
โลก้านะคุณอาเอ้ย
อุ้ยนั่นหมากมันน่ะ นี่
บัดทั้ง
แต่มันก็บ่ค่อยดกแต่มันแก่แล้ว
ทั้งเทิงบ่ได้แมงกับทั้งนี้นะ
โลกไก่ยามมา มาเด้อโอ้ยมันเงียงเฮ้ย
ลกลก
เอาเพื่อเธอละผู้อ่ะลูกแล้วก็ปิดมันเบิด บ่เอาเด้อหำมันนะ
มาในช่วยบัดมายามา
ยังทำ
หำมันบ่มีในเด้อค่ะ
อยู่นี่
เออ
เอาน้ำยังไหลอยู่บ่นี่นะ
ไหลอยู่
ได้กับบ่แห้ง
นอนชอยฮาเน่มา
เอาน้ำสละเซลล์ปล่อยมาพี่น้อง
ทันกุน
ขุดว่ามันขุดบ่ได้หมักหินเอาน้ำเข้าเลยโลกบาดนี้
มาพี่แม่พอ ทำยังมาเสือ
โอ้ย
อ้วนมาไหม
อันเมื่อวานนี่ต้มเบิ่งนะมันแก่เป็นบ่ ถ้าเอาไว้เฮิงมันสิออกนอออกงอกออกแนว
เด้นี่พวกหัวโกกมันมันสิออกนอ ไปถ้าไปขาง่ามันนี่มันออกนอทางอันนะมันนะ
เอามาอ้วนพี่มานั่งค่ะ ออกไปไกล
ได้หมากได้แมงหรือเปล่านี่
ๆนี่มาทำมานั่งค่ะข่อย
อุ้ยแต่มองน้ำบ่ท่วมนี่มันอันนั้นเนาะ
หมากแมงยาวด้วยลูก
แข็ง
เอาน้ำซะก่อนบ่
โคตร
จังลกเอาบ่
จ้า มันโลกบ่ได้มันหมักหินขุดแล้ววานนี่นะแล้วเอาน้ำเข้าแล้วมาโลกเอาบัดนี้บ่ได้ยาก
ให้น้ากับให้น้ามาหิน
พอแล้วก็บอดใหญ่นะคะ
มันทำนี่นะมันก็พอดีนะ
จะได้ไหม
แต่ว่าลกมันนี่ก็บ่แล้วดอก
บอยสิทยอยขายไปเรื่อยๆได้เฮ้ยบ่ได้เมามือเดียว
เอามันสิบ่เน่าบ่ถ้าซุมมันถึกน้ำ
บ่ น้ำนะมันอ้างมือเดียวมืออื่นนี่มันก็แห้ง
มันก็แห้ง
น้ำบ่ได้อมน้ำ
น้ำ ไม่อื่นมันก็แห้งแล้วน้ำ
เออน้ำบ่ได้อ้างดอก
อืม
มืออื่นมันก็แห้ง
มาเด้อเอื้อย
น้ำบ่เทิงมันเหี่ยวทั้งเทิงผู้ว่าจะไปงกผู้ก้อนพอน้ำบ่ฮอด
ตัวสีขาวคือหัวหน้าหรือว่าตัวสี
ว่าจะลกไปเทิงลงมา
บ่มันมันมันบ่ได้เป่งแต่เช้ามันเป่งบ่ายมันตื่นแต่เช้ามัน
โอ้ยค่ะ
ท่านผู้ชมมาเบิ่งดูนี่
งามกว่ายามพลเด้อ
นี่แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้เน่านะมันแก่นี่
เหยียบผ้าเอาหามมันขาดจากหน่วยมันสิขาด
นี่ ก็สิได้หลายกระสอบอยู่เพิ่นว่า ต้มขายหรือว่าขายดิบนี่นะ
นี่ผู้ซื้อดิบกับขายดิบ
ขายกิโลเท่าไหร่
สี่สิบบาทจ้า
ฟังนะท่านผู้ชม โลละสี่สิบบาท
มันอยากตก
อุ้ยโลหนึ่งได้บักหลายเด้อเขาเอาไปต้มขายแบบ
อืม
ยี่สิบบาทกับประมาณนี่แหละเนาะประมาณจานหนึ่ง
มื้ออื่นไอ้ขี้ต้มไอ้ขี้ต้มไว้มื้อแรงมื้ออื่นเฮ็ดทงขาย
เพราะฉะนั้นผู้ใดที่อยากถั่วดินสดๆจากสวนของเราปลอดสารพิษเนาะ ต้องจองกันเข้ามาจะเอากี่โล โลหนึ่งก็เต็มถุงหูบักใหญ่เด้
แม่นพี่น้อง
อืม นี่ แต่ว่าสิทยอยลกสิบ่ลกมือเดียวเนาะมื้ออื่นก็ลก ต้มทยอยขายเรื่อยๆ
สู้
ไปขายเอง
ได้แม่มาเล่นมาก
นี่
แม่โดดลงหน้า
เอาคือบ่ไปกินสมนะคะเฮ้ย
มันก็ลกง่ายอยู่
ครั้งแรกของปีเลยนะพี่น้องมาบ้านนะพี่เดียวมาสิบ้านใหญ่มาบ้านที่เขา หน่อย
นั่น เดี๋ยวมันแก่คักแล้ว
อืม
เนาะถ้าปลาเหิงน่ะถ้ามันแก่แล้วมันสิออกนอกคาต้น
เออมันก็ออกต้นไม้เลยแหละ
จะได้นอนมันพร้อมไปปั่นเป็ดเป็นหนึ่ง นอนน้ำข่อยเถอะ
เมื่อวานนี่เพิ่นลกเบิง
ดีบ่
เพิ่นเอามันแก่บ่เพิ่นเอามาต้มเบิงแล้วมันแก่เบิดแล้ว
ข่อยอยากไปนอกไปปวดเมียข่อยมากมาก
มันแก่แล้วบ่ยาย
แก่แล้วเอาเอามันเบิดที่หา นี่มันมีในเดี๋ยวนี้เฮ้ยนี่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 มันมีในไหน มีในแล้วนะคะ
แต่ว่าปลูกถั่วดินนี่มันสิงานกว่าปลูกพวก
เอานะก็เออมันมีในแบบนี้
ใช้เวลาโดนกว่าพวกมักถั่วมักแตงข้าวโพดเนาะ
จะได้ป้องบ่เอาเอาเลยไม่ใช่
ข้าวโพดนี่สามเดือน แตงโมนี่สองเดือนกว่า
นี่ใช่เลย
มักถั่วมักแตงนี่ก็แค่เดือนกว่าๆสองเดือนก็ได้กินแล้ว
นี่นะนะ มีในเลยแก้เบิ่ง
อืม
มันมีในแล้ว
อันนี้นะประมาณสี่เดือนพี่น้องทั้งก็สิได้ขุด
นี่นะเอามันโลก โจ้ย
ความพร้อมของความพร้อมของนาง
กูรู้เลย
โอ้ย
มีหมึกคันมานำ
ไม่ใช่
นี่
อ่า
หมากมันท่านผู้ชม
มันจะบ้างนี่
เออมันป้องนะ
เอาเก็บเก็บ
ได้อยู่เวลา
เอา
ปิดปิด
มีในสูง
เอาต้นมันน่ะเก็บไปให้งัวบ่
เออ
เอางัวมันกินติโอ้ย
ว้ายบ่ได้เลือกเอาขึ้นบ้านเลยนะ
ฮะกันยังบ่ได้ยัง
กินหมด
ต้นมันเนี่ยเอาไปให้งัวพี่น้องมันยังเขียวอยู่เอาคอยว่า
มาหามีนะมาหานี่นะ
คอยคิดว่าเออ จนต้นมันเหลืองจังขุดได้
นี่ต้นมีในนี่
เพราะว่ามันซุ่มน้ำตลอดมันเลยเขียวพี่น้อง
เบิ่งดูหมาขาวๆแกเบิ่งดูค่ะ
แม่น
ตัดให้หน้านุ่งนี่บ่ได้หน่อยๆเด้ ก็สิได้หลายกระสอบอยู่
เพื่อสิโลกเบิด เพื่อสิโลกเบิดเนาะ
อืม
อืม
มามามาโลกา
โดยโลกาเดือน
อ้วนอ้วนอ้วน
โลกาเดือนสามเดือนสี่บ่
อ้วนหยุดเด้อเด้อ ว้า
อืม
มือผมมันจะ
อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
แม่นโอ้พี่น้อง
หยุด
นี่นี่นี่
อัน
แต่ว่าต้องเออนี่
อืม
ค่อยๆสิดึง
หือ
ใช้อ้วนไปเล่นน้ำมาเล่นจะใช้แล้วแบบนี้
พี่น้องเอ้ย
ลกน้ำเด้อ ใช้อยู่นะหานะ บอก
มันโดดแล้ว
คือเดียวว่าที่เล่นน้ำคือเดียว
มันโดดไปแล้วยังวะลงผู้เดียวมันเลย
โอ้จะมาสิเก่งแท้
บริญาตน้ำเฮ้ยว่าเพื่อนน้ำนี่
คนมาพ่อน้ำ
เคยไปเคยไปนั่งไหม แล่น้ำลูกแล้วคุณแล้วมีลูกมีเต้าขึ้นมาแล้วคุณ
เบิ่งแน่ทั่วดิน
<laughs> มันอยู่กับไผพวกอ้วนนะ
ไปลงแล้วหอบหนึ่ง ถูก
ปีนี้อ่าเพราะว่าบ่เคยปลูกเฮ็ดแต่บ้านอื่นเขาเจ้าปลูกเป็นไร่นาปล่อยน้ำเขาเนาะ
เองจะเอาแน่ไว้ลายเติบอยู่เอง
พวกที่เขาเจ้าที่
อืม
กะ
มีน้ำประปานะ
เอาไว้เป็นสอบแล้ว
โดย
แต่ว่าอันนี้ก็เลยลองเปิดปลูกเบิ่ง
จะเอาไปเขาส่วนมันซะก่อนออกไปส่วนมันแล้วก็เมียนปลูกแล้วค่ะ
แต่ว่าปีหน้าก็
มากินกัน
คันได้ผลผลิตดีก็สิปลูกหลายกว่า
อย่าปลูกมันมันอมตัวดิ
แม่น
เก่าปลูกจักสามสี่ไร่เนาะ
มันอมน้ำมันมันเน่าเบิด
แม่น มันนั่นมันบ่กลืนน้ำเนาะ
เออมันอัน นะมันขี้ชาย
อืม
ขี้ชายอมน้ำน้ำปลูกมันบ่ได้
อืมโลกก็บ่ได้บ่ได้ยากได้เหนียวแน่เนาะพอโลกอยู่
มักตัวดินมันอายุสั้นแล้วมันคือสิบ่ฮึทันหึมดอกมันสิได้โลกก่อน
เออมันได้โลกก่อนเนาะ บ่คือหมักพริกเฮา
มีแต่รักเธอเลยจะทำหมด
คือ หมาคนดักมันเจ้านะว่าไปเบิ่งนั่นนี่บ่ได้มีเด้
นี่
อันนั้นมันก็บ่ได้ขาดได้หยังดอกมันก็ออกเบิด
เนาะ
อืมแม่ก็บ่ได้ยินเนี่ยเขามาขามันก็ปลอดไป
บอสเบิร์ดได้ค่ะอีดันรู้ถ้าว่าหัวแข็ง นี่หัวบอสนะ
ผู้ใดอยากซื้อก็เชิญมาทางนี้นะจ๊ะ ข้าวโพดเบิดแล้วข้าวโพดก็กำลังปลูกรอบสอง
รุ่นสองกำลังขึ้นเลยนะ
เออกำลังใหญ่คุณแหละประมาณเดือน
โดย ช่วงเดือน
เดือนห้า
เดือนสี่เดือนหาตัวนี้ตัวปลูกใหม่
ได้ทางปารีน่ะกำลังสิแก้ทางปารี โอ้เสียหนักเสียเลย
เบิ่งพี่น้อง
ดี
อ่าพี่น้องเอ้ยดูก็ดี
นี่ นี่
<laughs>
นี่นะจ๊ะถั่วดิน แต่ว่าอันซีนี่มันแก่เนาะแก่จัดแต่มันบ่ได้เน่าเด้พี่น้อง มันแก่จัด
โอ้จากที่ได้หมาโคมันอันนี้คือว่าเขาเอาน้ำเขาดูกันมีแมงอ่ะนะจ้อ
อ่า เดี๋ยว จะแกะให้ดูนี่ ว่าในมันตึงในมันตรงบ่
งามกว่ายามฝนอีก
นี่เห็นบ่นี่ เอาไปต้มนี่พอดีแซ่บนะจ๊ะ ในแบบแก่แต่ว่าในดิบมันก็กินได้พี่น้องแต่ว่า
ได้บางจาก
ท้องอืดตด
ฮะ
เป็นบ่ได้ตกในเตียงเพิ่น
เขาจะว่า
มันอยากหนีท่อ
บอก
แต่มันบ่แซ่บคืออันต้มเนาะต้มมันผุ
อืม อืม แม่นต้มมันผัด
เอามาให้เจ้าเห็นบ่เจ้าไม่กิน ไม่กินบ่ได้ให้เขาไป
เอาไปขัวใส่สีใต้นะเอา
นี่ นะจ๊ะ
เอาไปขัวใส่ดินใต้นะ
นางวันกี่น้ำตาหมดแล้ว
โอ้ยตากมันแห้งผู้เด้อคันขัวนะตอนเขาต้มมันใหม่นะ
เออ มันขัว
ต้มมันจะสิไปคั่วได้เนาะ
มันขัวมาได้ดอกนี่นี่
ตากแห้งๆ
ในมันเปียก
ในมันยังเปียก
พ้น ในมันจังอันนะ
ทยอยลก เนาะ
โอ้ยไผสิเอาตั้งห้าลูก
แม่น
เขาเขาจับขวนไว้นั่นเขาก็ฮักเก็บนี่
อืม
เขาบอกเอาหักเลยลูกเอาแต่หน่วยมัน
อัน
แต่หน่วยมัน
อันนั้น พระเจ้าว่ามัน มันดินแดดดาจังซี่แล้วทำให้จะปลูกตัวดินนั้นให้เอาแกบลงมาสักมันจะใช้เนื้อกันเลย
บ่
เออ
กินหนาก้อนจัง
มันมันจะลกสบาย
นี่
พระเจ้าว่า
มันโค้งบ่
ท่านผู้ชม
แม่พระเจ้าว่าเอาดิเอาแกบมาแล้วมาพ่นแล้วมาไถนุ่
ก็มากหลายอยู่
กันดู
เอาปูนขาวใส่ได้ในซองสามโลผูกก็ยังยังมีจออยู่เขียนดินยังบ่เฮ็ด
มันเห็ดดินเอาไว้หมดชีวิตน่ะ อืมพระเจ้าว่า
เอาปูนขาวอันลงเต็มเลย
เออ
บรรยากาศ
เออมันจะมันมันมันเป็นผุยพายเด้มันบ่ได้แน่เด้มันนี่
มาแล้วบอก
พระเจ้า
อ่ะเก็บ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 
เอาที่ใส่เสียงเข้าไป
ไปแม่ไปให้เลยนะไปแม่ไป
บ่
ไปในโลกมันจะต้องเหงาคือโลก
ยังมีในแต่แม่แกงเจ้ามีบ่เจ้า
คักๆ
มันไปเล่นก่อนเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำหลัง
เพื่อมันเฉย
หอนหอดมาสองมือสามมือเลย
นั่นแหละเจ้าฮับไปบ้าน
แต่ละมือน่ะ ถ้าก็เล่นน้ำจนหอด มืดพอได้จังขึ้น
บ่มันมีน้องจากสิเนาะอยู่ทางลิงแล้วสิอยากไปเฮ็ดเวียกนะ
อืม อย่าว่าอะไรมือวานนี่คนมานะตอนแรกว่าสิบเล่นน้ำเขา
บ่
ปัดพอมันมืดแล้วมึงออกหอดออกลน
เออมันออกเหาะได้วานนี่
ก็เลยลงไปนอนแซ่ผู้เดียว
อีแม่ลูกใต้เออนะไป
ตายแม่ลูกเหงานี่ก่อน
ถ้ากันท้ายอยู่แล้ว
เก็บแล้วท่านผู้ชม
มาได้ค่ะ เป็นแหละบ่
ถ้ากันแล้วจ้ะ
บ่ถ้าเอาแกะพวกนั้นมาหมากกระดกนะ
เออแล้วข่าวก็สิลง
มัน มันหยั่งเด้
อันนี้มัน
แต่ว่าหน่วยขาวๆมันเนี่ย
มัน มันเนี่ยอันล่างบอลมันหยั่งลงมาได้มัน
ให้หน้าขอยมันมีแต่บักดินคู่
ถ้าหน่วยขาวๆนิดหน่อยนี่บ่ทันได้
นั่นแหละ
ให้
เป็นใน
มันจากหน้าบักหินนั่นแหละใช่ไหม
เนาะ ต้นมันเนี่ยลกแล้วแล้วก็เอาไปงัวพี่น้อง
ถ้าเอาแกะพวกมันก็โค้งได้บัดนี้ เขาหดน้ำมันก็กลืนน้ำได้มันแกะนะ
อันน้ำมันนี่ก็ปล่อยจากน้ำโซลาร์เซลล์มาเนี่ย
อืมแม่น
เห็นบ่พี่น้องเบิ่งพุ่น
อืมไหลมา
คูดเบิ่งว่านี่บักหินคูดบ่ได้ก็เลย
อืม
มันอันพอดินแห้งแล้วมันมันหินแล้วมันแข็งอันเด้
น้ำเขาบัดนี้ มัน
แล้วมันแข็งกระเด็นเออ
มันคูดบ่ได้
เนาะ
แล้วมันขาดบัดนี้
เออมันละขาด
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตลาเด้อเนาะสิไปหาหลินน้ำก่อนเด้อ
มันงัดบ่ได้มาพ่อนำโซลาร์เซลล์จังบ่ไหล
โดยแม่ต้มไป
ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้แบบตอนเลย ขอบคุณทุกๆท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะเนาะโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อไปแล้วสบาย
นี่ พอดินเริ่มแล้วนะจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวเพียงไร
ลกทุดินแล้วก็จะไปเล่นน้ำน้องฮอด
ฮะ
มันนี้บ่ไหว
เอิ้นใครแน่ ตอนดอกมาหาบริษัทคุยหมาอยู่เฮ้ยมันบ่อยากตื่นปานใด
นี่ ต้มแล้วก็ให้เป็นถุงขายถุงละยี่สิบบาทพี่น้อง แต่ว่าถุงหนึ่งขนาดต้มแล้วมันก็บ่ฮอดครึ่งโลดอกถ้าซื้อหน่วยดิบมาเนี่ยโลละสี่สิบบาท ก็สิได้หลายกว่าต้มอยู่ ต้มก็ถุงละ ยี่สิบบาท ละอันลกแล้วปิดแล้วไปลากอีกที่หนึ่งว้ายจะมาเปื่อนเป็นลกกาเธอบัดนี้
โอ้ยไฟสิดึกในนั้นลูกเอ้ยโมงกำไว้นั่นนี่กำหามันเก็บเก็บ อ่อนตอนแน่นี่นะนายเต็มเลยนี่นะอ่อนตอนแน่นี่นะนายเดียวนี่นี่เขากำเหงามันไว้นี่เขาก็เห็นนั่นนี่
อืม
ธงก็แม่นเบิดหรือบ่หกคูณสิบสี่บ่ได้ซื้อหกธง
แต่ว่าลกแห้งยันหมากมันขาด
คันบอลได้นำบ่ถ่วมนะบ่อยากออกเลยมันจะขาด
น้ำมันถ่วมข้ามมันต้องปล่อยน้ำเขาเต็มในจังลก
ว่าจะเอาข่าวแต่เช้ามันนุ่งคุ้มเอาข่าวมาข้าวโพดแล้วมากกับ
นี่ท่านผู้ชม
จะได้แมงบ่เอาเลยของป่องมันบ่มีใน
พักไหม
มาเขามากิน
นี่ถั่วดินที่ลกท่านผู้ชม
บ่เห็น
แผนกปิดกับปิดเนาะ
นะ
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
เอาแต่หน่วยมันตรงเด้อหน่วยนอนหน่อยบ่มีในน่ะ
แก่งามขนาดของ
บ่ต้องเอา
มีพันใหญ่ผลเชยเนี่ย
แต่ว่าว่าถึงอันถั่วดินถั่วลิสงเนี่ยมันก็มีหลายสายพันธุ์เด้พี่น้อง
พันใหญ่มันบ่แซ่บ
มีพันธุ์หน่อยพันธุ์ใหญ่แต่ว่าพันธุ์อันนี้พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์หน่อยอะแซ่บพันธุ์หน่วยใหญ่เท่าปูมือน่ะบ่แซ่บเนาะอืมลกแล้วต้นมันนี่ก็เอาไปให้วัวกินหดทั้งหากว่าซั่นว่า
บ่ได้ยังเอาขึ้นคืนมันหิวเขี้ยวเบิด
อืมแต่ว่าต้นมันยังเขียวเนาะคอยนึกว่ามันสีเหลืองผู้จังขุดได้
บ่เหลือเนาะน้ำเขา
เอออันนี้กินบ่ปะ
คันเพื่อถาติ่งของงามันชี้ลงอีกนี่มันก็
ทิ่มไปข้างล่างนั่นแล้วมาแล้วจังฮุบเอา
ตอนนี้มันก็ออกงอกอืมกำหางมันไว้นั่นนี่เนาะนี่นี่ก็หักนั่นนี่หางมันบ่ออกนี่
ลกมาแล้วมานั่งปิดเดี๋ยวบัดนี้
หาลกแล้วก็ไปนั่งปิดอยู่ห่ม
โอ้ย
โอ้ยเสียงหมออ้วน
เสียง อ้วน
ถึกใจให้เล่นน้ำ
มาพอน้ำบานแล้ว
แม่
อยากมากมื้อ
เพิ่นว่ากินมันเผ็ดเผ็ดเพิ่นก็เน็บไว้เพิ่นเผาแล่นไปโดดเลย
พากันมาเล่นน้ำ
อิหยังเผ็ด
เอาหมักม่วง เสือเพิ่นน่ะทำอีดมันหัดแล้วดึงออก
อันนี้ลกแค่แบบ
โอ้โหมันเผ็ด
แจเดียวได้พี่น้องได้
มันกะเพราเลย
สองกะละมังแล้วนี่
สบายดีเด้อพี่น้องโอ้ยส่งได้หลายพันอยู่เด้สิแล้วเบิ่ง
เนาะ สั่งจองกันเข้ามาได้นะจ๊ะ
เลเข้ามาเลเข้ามา
อืม
ปิดทางไหน
โลหนึ่งบักหลายๆเด้
ปิดหนาผู้ที่ลูก
เน็บเน็บช่องในแล้วมันอันกันให้
ของเฮาได้ปลูกทางนี้นะ
เออ
เขาปลูกโดกว่าอีแม่บ่จ้ะ
แต่ว่าก็สบายอยู่พี่น้อง
กับเทิง กัน
เนาะ
แฮ่
แบบไถ
ทางเทิงน้ำบ่จากเทิง
ไถแล้วก็อันเน็บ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 ปลูกนั่นเด้
แห้งเลย
ปีหน้าสิเอาวิธีใหม่เอาขี้แกบมาลงก่อนเนาะเฮ้ยเนาะ
คือโลกะ
เออมันโค้งเขาจังว่ามันดกกว่านี้อีก
ปีหน้าไม่แน่นะจ๊ะถ้าปีนี้ผลผลิตดีปีหน้ายายรุ่นสิลงจักหาให้นี่เพิ่นว่า
เนาะมันเห็ดง่าย
มันบ่ได้ฉีดยาเฮ้ยเอาแต่น้ำเข้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมาก
เนาะ บ่ได้ย้านอัน
เองใส่แต่ปุ๋ยหมากมันแล้วก็พอ
บ่ได้ย้านมดแมลงลง
ย่านแต่แม่งอันนั้น
เวลาเอาน้ำเข้านี่มันก็ออกนะแม่นะ
แต่มันสิมีอันเขาเอิ้นมดซีดินที่ว่ากินหัวมันอยู่เด้พี่น้อง
เออนี่เด่นกินอยู่
กินพวกอ่าแตงโมพวกนี้แต่เพิ่นใส่ปูนขาวโรย
แม่น
เนาะตอนก่อนสิปลูกฆ่าเชื้อดินพร้อม แต่ว่าปีหน้าข้อยก็สิวางแผนใหม่เนาะ แต่ว่าสิปลูกมันหลายๆ เนาะปลูกจักสี่ห้าไร่นาแต่ว่าแต่ละปีก็ปลูกอยู่แค่
มันมาของ
ตัวนี้เอาไว้สอบหนึ่งเนาะ
ห้าหกคู
อ๋อ
ห้าหกร่อง
เอาข้าวชวนมันผลแล้วจังจะเอาแนวตัวนี้ก็เอาข้าวเอาไว้แต่ชวนมัน
โอ้
ออกแต่ชวนมันก็ไว้แนวบัดเกี่ยวข้าว
โอ้ย เอาบัวติดแม่หรือติดไผ่ อายุมันนะติ
บัดเพิ่นน่ะได้
เพิ่นแห่งละจุกแต่นม
มักบวบก็ยังหลายเด้ท่านผู้ชมผู้ใดอยาก
น้องเพิ่นเอา
ได้อยาก ซื้อเนาะยังมีหลายอยู่เก็บเทื่อกะละมัง
มา เอามา
นี่ บวบอยู่ด้านหลังแค่นี้ เก็บเทื่อละกะละมัง
พืชไปเลาะขายเด้อนี่เด้อ ซื้อกระจอกมาเลยจ้า
พ่อก่อนเฮ้ย
พ้อกันกับยายรุ่นได้มื้ออื่นเนาะ เพิ่นเมื่อเพิ่นก็สิต้มตอนเช้าก็สิไปเลาะขายถุงละยี่สิบบาท
อันก็ต้มไว้แล้วเด้อ
เห็นอยู่ไสก็อย่าลืมควักมือเรียก
ต้มเทใส่ชามไว้
ออกไปครับพี่
แตงโมก็หมดแล้วข้าวโพดก็หมดแล้ว ยังเหลือแต่ถั่วดินนี่ล่ะ
เจ้า เป็นหยัง
เป็นไหลเป็นนี่อันปกป้องนี่เต็มจะล่ออยู่นี่นะ
กับบวบ เนาะ
เอาบดเม็ด เอาบดเม็ดแล้วลูกอย่าให้เรือไว้แต่เม็ด
บ่คันอันนั้นเฮาบีบลงมึงมันว่าบ่ได้
นี่ฮะกะลกแค่แจเดียวแค่นี้เด้ พูน ยังเหลืออันพูนเป็นไห้เนาะ แค่แจเดียวนี่ก็ได้
มันหลายมันก็ดินมันที่
แม่นเฮาปลูกแบบปลูกที่หั่นเด้
เฮาเฮ็ดครัวบ่อยากปานใด
เอามาหน่อยหนึ่งพอ
คะแนนเฮานำนำไปคือเขานี่
อันนี้ก็หยอดเม็ดเอาเด้
แม่น
ใส่วิธีมือ หยอดหยอดไปเรื่อยๆ
อืม
ยายไปหยังยาย ขายยังอีกล่ะ มาเบิ่งดูมาขายแนวขายเจ้านะยายข้างบ้าน
บ่ทันได้ติดได้ล่ะ
ได้เอียงมาขายอย่าบอกนะไข่มดแดงอีกนะ
เออไข่มดแดงกันแล้วยายเดี๋ยวก็บ่ได้มีอีกอย่างเนาะ
ขายแล้วก็มาซื้อดินนะจ้า
ของเจ้าข่อยยังถึงบ่ทันได้กินอยู่จะกินแต่ไข่มดแดงนี่ติ
เออ น้ำใส่เหลือละก้นบ่
โอ้ยบ่เป็นหยังสาเจ้ามาแลกอันมักถั่วดินข่อยก็ได้ยายมาขายไข่มดแดงอีกแล้ว
ซื้อบอสมาทั่วดินไม่เท่า
ได้จักโลจักขีดถ้าได้ติดจริงบ่
คือ บ่ทันได้ติดชิง
เบิ่งฮะ
ได้หลายอยู่
ติดหลายเติบ
มาไข่มดแดงท่านผู้ชมเอาปีนออกดูนี่
ปิดแล้วนะเพิ่นเฮาบ่ได้มีมือ
เฮาเด็ด
นี่
เด็ดโอ้ยบ่ได้กินไฟเก่ากันบ่ติดดอกเขาจูเลยตอนเขาหยัง
พี่น้อง ไข่มดแดงมื้อนั้นเพิ่นมาเพิ่นว่า
ตอนเขาหยังแต่บ่ห่วง
<laughs> อยากได้หลาย
เอออัน ขีดละยี่สิบบาทเนาะถ้าโลนึงก็สองร้อยแสดงว่าแต่ว่าของเพิ่นน่ะไข่ใหญ่เด้พี่น้องบ่ได้จกตาเด้นี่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 เป็นไข่ใหญ่ไข่นางกำลังพอดีแกงพอดีก้อยพอดีขั่วเนาะไข่มดแดงเบิ่งขอยสิยกเบิ่งว่ามันได้จักขีดมื้อนั้นมาบอกว่าโลกว่ามาสร้างบัดฮอดแปดขีด
อันนี้
อันนี้ประมาณ
มื้อนี้
ที่มองนั่นแหละ
ครึ่งโล
จะได้ได้แหละ
ขอประมาณครึ่งโล
บ่ได้เหงาเสียหายหลายๆ
อืม
เนาะ
พวกบ่ติด
อืม
มันก็ได้ติดเด้
มาขายไข่มดแดงท่านผู้ชมแต่ว่าตาสั่งอยู่เฮือน
อ่าตัวคือก้นคำแท้
โอ้ยมันแดด
น้ำเอาน้ำเขาว่ามันท่านได้ทั่ว
มันแดดก็เลยอัน ค่ำแล้วมันมีห่มบกน่ะ
ว่าสิลกมือเช้าหรือที่ดิ
ซอยกันลกพี่น้องแต่ว่าบ่ลกหลายดอกมันนี่ประมาณเอาประมาณ
ใส่ปูนขาวอยู่ตรงนี้ได้ที่
จักสองกะละมังเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิขายบ่เบิดเพราะมันเป็นถั่วดินสดนอกจากเฮาตากแห้งไว้
เฮ็ดคือโลกะ
เขย่าเขย่าใส่น้ำค่อยๆดึงทีละเงา
ลากพร้อมแล้วอยากสิต้มมาให้กันได้เอ้ย
อืม
น้ำก็บ่หลาย เออแม่ไม่เช่าไรแล้วบ่นี่น่ะสมอ
นั่นน่ะ มันค่ำแล้วนะครับ
จับต้นมันดึงรถซิมอน
แม่ไม่เช่ามาหรือบ่หนักนะ
มื้ออื่น
เออค่อยๆดึง
ว่าตอนเช้าผมลุกขึ้นแล้ว
รถมา
ประเทศแล้ว
มันต้องปล่อยน้ำให้มันเต็มน้ำจึงลกง่ายล้างง่ายอืมเขย่าเขย่าเขย่า
บ่และลกทยอยคลายไปเรื่อย
อืม พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
ๆยิ้มบ่ติดหน้า
ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วพี่น้อง
ยัน
สบายดี
บาย
อย่าลืมอุดหนุนถั่วดินยายลุนด้วยเด้อเนาะ
สบายดี
อืม
งาม
สิซีมเลยได้นี่
อาชีพ
บ่ได้ซื้อได้
ซีมหยัง ซีมถั่วดินนะโอ้ยซีมโลดบ่ต้องห่วงถั่วดินกับถั่วดินดิบ
แม่มึงรู้มายาวๆ